อยากได้ของเขาแต่ก็เออยึกยักกลัวก็กลัวอยากได้ก็อยากได้แต่ก็คิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งในนั้นที่จะโชคดีที่จะได้ของพวกเนี้ย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะเพื่อนๆเป็นกันบ้างหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะนะคะวันนี้นะตามหัวข้อเลยมี่ตั้งใจว่าจะมาคุยถึงหัวข้อที่ว่าทำไมสาวไทยถึงเชื่อสแกมเมอร์ทำไมสาวไทยถึงโดนสแกมเมอร์หลอกเออวันนี้มี่ตั้งใจจะมาคุยมากๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าช่วงนี้มี่เห็นข้อความที่เข้าไปที่ Fan-FB นะที่เอมมี่วาไรตี้เนี่ยมี่เห็นนะว่ามีหลายคนส่งข้อความไปถามส่งรูปไปถามแล้วก็อ่าส่งข้อความไปคุยเยอะมากมันผิดปกติตรงที่ว่าเฮ้ยปกติแล้วมันไม่เยอะขนาดนี้มี่คิดว่าตอนนี้มันกำลังระบาดมากๆดังนั้นมี่ก็เลยตั้งใจว่าจะมาคุยถึงเรื่องนี้เนาะมี่จะบอกว่า เรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์เนี่ยจริงๆมี่ทำไปหลายคลิปมากๆเลยแต่ก็ทำไมสาวไทยถึงยังโดนหลอกทำไมถึงยังเชื่ออยู่มี่มีความรู้สึกว่า จริงๆอ่ะมันไม่ผิดหรอกที่เราไปเชื่อมันไม่ผิดหรอกที่เราจะไปเจอใครสักคนในอินเทอร์เน็ตแต่เราอ่ะมีความสาวไทยเนี่ยมี่เชื่อนะว่า ในใจเนี่ยเราตั้งใจว่าเราอ่ะอยากจะหาใครสักคนเนาะที่เป็นฝรั่งเพราะว่าคำว่าฝรั่งสำหรับสาวไทยทุกคนเนี่ยมี่มีความรู้สึกว่ามองดูแล้วมันจะมีอนาคตที่ดีมีแฟนเป็นฝรั่งเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องมีชีวิตที่สุขสบายกว่าที่อยู่เมืองไทยแน่นอนดังนั้นจำเป็นต้องเลือกฝรั่งเออคำคำว่าฝรั่งเนี่ยทำยังไงถึงจะได้เจอง่ายที่สุดก็คือเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแต่ณตอนนี้การที่เราเนี่ยเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแต่เราอะ เราไปไปไปดูไปคุยกับคนที่เราไม่รู้จักเลยมาก่อนอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราเนี่ยเข้าไปแล้วนะมันมีให้เราเลือกมากมายที่จะเลือกดวงดีเราเจอคนที่เขาเป็นฝรั่งที่ดีเออสามารถที่จะดูแลเราได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าการที่เราเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ย โลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ได้รู้จักการที่เราเข้าไปคุยหรือว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าสแกมเมอร์เนี่ยหลายคนถามว่าคืออะไรมีคนส่งข้อความยังยังถามมี่อยู่นะสแกมเมอร์คืออะไรสแกมเมอร์ก็คือ คนที่เข้ามาในอินเทอร์เน็ตมาในคราบของคนที่คิดว่าอยากจะ หลอก คนที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะหลอกในเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่องข้าวของเงินทองเรื่องเสียความ ความเสียความรู้สึกหรืออะไรต่างๆนานาเข้ามาในคราบของพวกแบบนี้ดังนั้นในคราบของพวกแบบนี้มาเจอสาวไทยซึ่งสาวไทยอย่างที่บอกว่า การที่เข้ามาเราอยากจะได้ใครสักคนมามาดูแลเราอะก็ทีเนี้ยการที่เข้าไปคุยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเข้าไปคุยเสร็จปุ๊บไปเจอคนที่อ่าตอนแรกคุยเข้าไปเสร็จเขาบอกว่ามีหลายคนนะมี่จะบอกว่าเนี่ย มี่จะให้ดูนะว่าแต่ละคนที่ส่งข้อความมาหามี่นะก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับว่า พี่คะหนูมีเรื่องที่จะปรึกษาเออมีฝรั่งคนนึงหนูคุยได้ไม่นานเออคุยได้ไม่นานแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า เขาอะอยากจะ ส่งของมาให้หนูแล้วก็พอส่งมาแล้วเนี่ยทีเนี้ยมันเป็นอะไรที่หนูน่ะกลัวแล้วก็ไม่มั่นใจหนูให้ที่อยู่ไปละเออการที่ให้ที่อยู่ไปแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าหนูจะต้องไปเสียค่าภาษีก่อนถึงจะได้รับของเพราะว่าเขาอะอ่าพอรับส่วนนี้คือถ้าได้รับไปแล้วเนี่ยจะมีของอื่นๆตามมาอีกซึ่งมี่จะบอกว่าอันนี้คือเคสแรกที่มี่พูดไปบ่อยมากๆเลยนะก็คือ ของที่คุณจะได้รับเนี่ยเออการที่เราจะได้ อ่าการที่เราคุยกับฝรั่งสักคนนึงอยู่ๆเขาจะส่งของมาให้เราเนี่ยมี่เชื่อนะว่าน้องคนนี้เข้าใจรู้อยู่แก่ใจแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังคิดว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นดวงดีที่ไปเจอฝรั่งที่รวยและส่งของมาให้มี่จะบอกว่าการที่เขาจะส่งของมาให้คนเรารู้จักกันไม่นานเนี่ยเขาจะส่งของมาให้เราทำไมคิดดีๆมี่เชื่อว่าเขารู้แหละว่าคำตอบคืออะไรแต่เรายังอยากคิดว่าเราเป็นคนที่โชคดีคนนั้นเฮ้ยขอความมั่นใจสักนิดนึงตอบฉันว่าใช่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีนะคะคนที่ถ้าเป็นฝรั่งที่เขาทำมาหากินจริงๆเนี่ยถามว่าเขาจะมีเวลาไหมที่จะมานั่งตอบอ่าคำถามมาคุยมาแชทกับเราตลอดเวลาแล้วภายในระยะเวลาไม่นานส่งของมาให้โดยที่การส่งของเนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยส่งมาแล้วแล้วทำไมเราจะต้องไปจ่ายตังค์ด้วยที่จะเอาของส่วนนั้นส่งโทรศัพท์มือถือส่งนาฬิกาส่งอะไรมี่พูดไปบ่อยมากๆในเรื่องนี้ส่วนอีกอันนึงที่มี่จะบอกก็คือ บางคนถามว่าพี่คะหนูให้ที่อยู่ไปแล้วอะเออหนูกลัวมากๆเลยแต่หนูเนี่ยพอพอให้ที่อยู่ไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่ไม่อยากจะไปเสียค่าภาษีส่วนนั้นเราโดนหลอกหรือเปล่าไอ้โดนหลอกเนี่ยมันโดนหลอกอยู่แล้วแต่ถ้าให้ที่อยู่ไปแล้วเนี่ย ถามว่าเราทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้แต่การที่ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะ เลยตามเลยโดยการที่เฮ้ยยอมไปเสียภาษีและเอาของมาเพื่อให้เรื่องมันจบจริงๆแล้วการที่เราให้ที่อยู่ไปแล้วให้แล้วก็ให้ไปสแกมเมอร์เนี่ยการที่เขา มามาทดลองกับคุณมาได้เป้าหมายคือคุณคือส่งของมาให้พูดแบบนี้แบบนี้ได้ที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้กับเธอซึ่งมันเป็นการขู่อย่างหนึ่งซึ่งทำให้สาวไทยกลัวละว่าเราให้ที่อยู่ไปแล้วเบอร์โทรไปแล้วให้ไปแล้วก็ให้ไปแล้วค่ะเขาทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้การที่เขาคิดว่าทำกับคุณได้ไม่สำเร็จเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ไปกับคนอื่นไปทำกับคนอื่นโดยที่ที่อยู่นะไม่ต้องกลัวหรอกอ่าถ้าคุณกลัวจริงๆนะไปแจ้งความเอาไว้ก่อนก็ได้แต่มี่จะบอกเลยนะว่าแจ้งความไปก็เท่านั้นแต่จะบอกว่าอย่าไปเลยตามเลยโดยที่คุณเฮ้ยยอมที่จะไปเสียภาษีเพื่อที่จะให้ เอ่อไม่เอ่อกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายเราเพราะเราให้ที่อยู่ไปแล้วให้แล้วก็ให้ไปเลยเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่เขาไปทำกับคนอื่นก็เป็นแบบนี้แหละถ้าไม่สำเร็จเขาก็เปลี่ยนคนใหม่ได้ที่ที่อยู่ไปแล้วเนี่ยมี่เชื่อว่าเขาไม่ได้มาทำอะไรกับเราหรอกเพราะว่ามันทำไม่สำเร็จไงนี่คือสิ่งที่คุณอ่ะให้ที่อยู่ไปแล้วนะแล้วก็จะมีประเภทที่แบบว่า พี่คะส่งรูปมาพึบพึบพึบให้มี่เลยนะมี่จะบอกนะว่าในเพจของมี่นะโหแทบจะระเบิดอะช่วงเนี้ยนะก็คือมีคนนึงส่งรูปมาพี่คะหนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะคือเนี่ยหนูคุยกับฝรั่งไปได้ไม่นานคือคำพูดเนี่ยมี่จะบอกนะมันเป็นอะไรที่ซ้ำเดิมๆมากๆคือเหมือนประมาณว่าหนูคุยกับฝรั่งคนนึงได้ไม่นานแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าจะย้ายที่อยู่เขาก็เลยจะส่งของมาให้ให้หนูแล้วก็มีการส่งรูปอะเกี่ยวกับการแพ็คของเยอะมากๆแพ็คของในบริษัทต่างๆนานามีคนแพ็คของเยอะแยะมากมายแล้วก็ไปถ่ายรูปเกี่ยวกับเครื่องบินถ่ายรูปเกี่ยวกับการลำเลียงของ ถามว่า คุณเนี่ยดูรูปแบบนี้คุณเชื่อไหม มี่เชื่อว่าคุณไม่เชื่อหรอกถ้าคุณเชื่อคุณไม่มาถามมี่หรอกถูกไหมมันต้องมีความระแวงอยู่แล้วล่ะแต่การที่คุณไปเห็นเกี่ยวกับการโหแพ็คของเป็นเรือเป็นลำเป็นแบบเครื่องบินขนาดเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เขาจะมาส่งของให้เราทำไมเราเป็นใครเฮ้ยเขามีพี่มีน้องสมมุตินะถ้าเป็นฝรั่งที่มีทำมาหากินจริงๆหรือมีหน้ามีตามีงานมีการทำเขาจะส่งของมาให้เราทำไมรู้จักเราก็ไม่เออแล้วแล้วเราเนี่ยความที่เราเนี่ยอย่างที่บอกแหละหนึ่งมี่ก็ไม่ได้ว่าคนไทยทุกคนนะแต่สาวไทยส่วนมากอะหนึ่งโลภอยากได้ของเขาแต่ก็เออยึกยักกลัวก็กลัวอยากได้ก็อยากได้แต่ก็คิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งในนั้นที่จะโชคดีที่จะได้ของพวกเนี้ยในเครื่องบินลำนี้เราจะได้ของทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นะเพื่อนๆมี่จะบอกว่าที่มี่เข้ามาตอบวันนี้เพราะว่ามันเยอะมากมันเป็นอะไรที่เขาทำสำเร็จไปแล้วก็มีไงมี่ก็เลยพยายามจะบอกว่าจริงๆจะบอกว่ามันเยอะมากๆในเรื่องเกี่ยวกับการที่หลายคนส่งมาถามว่าเป็นอย่างนี้เขาส่งจะทำอย่างนี้เขาจะมาเมืองไทยบางก่อนที่จะมาเนี่ยเขาจะโอนเงินมาให้อย่างนี้อย่างนั้นซึ่งซึ่งสิ่งแบบนี้มันเป็นแพทเทิร์นมากๆอ่ะแต่มี่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงเชื่อแล้วก็อีกอันนึงจะบอกอันนี้ก็คือเมื่อวานนี้เองส่งข้อความมาบอกมี่ว่าพี่คะหนูอ่ะคุยกับฝรั่งคนนึงเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาอะกำลังจะส่งเงินมาให้หนู ผ่านเรือ ผ่านเรือเงินดอลลาร์ผ่านเรือพี่มี่ยังงงอยู่ว่าพออ่านแต่ละอันเนี่ยเราอะไม่มีเวลามาตอบอะเพราะช่วงนี้อย่างที่บอกเรายุ่งแต่เราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนน่ะเป็นอันเดียวกันเหมือนกันหมดเลยคือส่งเงินมาให้ข้าวของมาให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ยไม่มั่นใจส่งที่อยู่ไปแล้วหนูต้องทำยังไงอะไรยังไงมันเป็นอะไรที่โดนหลอกล้วนๆแต่คนก็เชื่อหนึ่งกลัวละตอนนี้กลัวหนูจะทำไงก็จะในเมื่อกลัวแล้วก็จะทำตามที่เขาบอกละทีเนี้ยดังนั้นมิจะบอกว่าการที่เขาจะส่งเงินดอลลาร์ผ่านเรือเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เขาจะส่งมาได้ยังไงเงินดอลลาร์นี้คือไม่ต้องพูดถึงการโอนเงินเนี่ยถ้าเขาจะโอนโอนผ่านบัญชี มีหลักฐานแล้วเราถ้าเราจะได้เงินกับเขาจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราอ่ะไปคุยกับฝรั่งสักคนนึงเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนดีจริงๆนะ เราคุยไปแล้วสมมุติว่าคุยกันไม่นานอยู่ๆเขาจะโอนเงินมาให้ อยู่ๆเขาจะส่งของมาให้ การที่เขาจะส่งของมาให้เนี่ยหนึ่งเราจะจะไม่เสียอะไรเลยนะ เราจะไม่ไปเสียภาษี เราจะไม่ต้องไปแบบคิดมากว่าเฮ้ยเราจะเอ่อทำไมเขาต้องเรียกเงินเราทำไม ถ้าเขาเรียกเงินเราหรือภาษีอะไรต่างๆนานาสแกมเมอร์ล้วนๆเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องไปเชื่อสาวไทย สาวไทยที่เชื่อแล้วก็โดนหลอกง่าย ง่ายอย่างที่มี่บอกว่าง่ายเพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะมีชีวิตที่ดี การที่อยากจะมีชีวิตที่ดีเนี่ยเข้าไปแชทคุยกับใครต่อใครหลายๆคนเนี่ย การที่เข้าไปแล้วโดนแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมี่เชื่อว่าหลายๆคนรู้แหละคำตอบคืออะไรแต่หลอกตัวเองอยากได้ของของเขาอย่าไปอยากได้ การที่อยากจะมีชีวิตที่ดีนะมี่จะบอกเลยว่า ทำงานอยู่เมืองไทยนะทำงานไปค่ะ มีเวลาเล็กน้อยๆเนี่ยเข้ามา ถ้าอยากจะเข้ามาแชทหาแฟนจริงๆนะ ใช้เวลาให้มากที่สุดบางคนคุย สองสาม ปี ยังเจอไม่ดีบางคนคบมา ห้า ปี ยังไม่ได้คนนี้เป็นสามีเป็นสามีฝรั่งอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าจะแบบโชคดีตลอดเวลา แล้วก็เจอกันทางอินเทอร์เน็ตมันมีมันมีอย่างมี่เนี่ยอย่างที่บอกมี่เจอสามีทางอินเทอร์เน็ต แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะโชคดีแล้วก็เจอคนที่แบบจริงๆจริงใจแล้วก็คิดว่าจะแต่งงานกับเราจริงๆเนี่ยแล้วก็คำพูดของสแกมเมอร์ที่เขาใช้พูดอยู่บ่อยๆเลยนะก็คือที่รัก honey darling อะไรต่างๆนานาถามว่าคนเราคุยกันได้ไม่นานมันจะมาใช้คำแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็มีเคสหนึ่งนะที่มี่เคยพูดไปแล้วก็คือเขาก๊อปปี้เขาไปแปลเป็นภาษาไทยมาให้เราอ่านทำไมเขาจะต้องมาแปลเป็นภาษาไทยให้เราอ่านมันถ้าสมมติว่าคนคนไหนที่ใช่นะมันจะง่ายมากมันจะสะดวกหมดจะไม่มีปัญหาอะไรเลยมันจะคลิกหมดเลยจะไม่มีแม้กระทั่งแบบอย่างสมมติอามี่ยกตัวอย่างเช่นตัวมี่เองสมมุติมี่คุยกับคนเนี้ยกับมาตินเนี่ย มันลื่นไหลอะ่ะมันจะไม่มีอะไรติดขัดเลยนะมันจะไม่มีสมมุติว่าอ่ะ มี่น่ะเคยยื่นวีซ่าท่องเที่ยวจะมาที่นี่เพราะเขาเชิญมา วีซ่าไม่ผ่านพอไม่ผ่านสมมุตินะถ้าเป็นคนอื่นเอาเขาก็เออไม่ผ่านก็ยื่นใหม่สิอะไรประมาณนี้ไหมอันนี้เขาตัดสินใจมาเมืองไทยคือเข้าใจมาว่ามันจะเป็นอะไรที่มันมีทางออกอะเออโดยที่ทางออกด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่ว่าให้เราตัดสินใจให้เราคิดเอาเองว่าเราจะต้องเดินทางจะต้องทำอะไรยังไงด้วยตัวของเราเองอันนี้ในกรณีที่แชทคุยกับฝรั่งที่บางคนนะมี่จะบอกด้วยว่า ถามมี่ว่าพี่คะคุยไปแล้วเนี่ยการที่คุยกับฝรั่งคนนี้ไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นคนที่คุยอยู่ในรูปหรือเปล่าเพราะว่าพอคุยแล้วขอเปิดกล้องก็ไม่ให้เปิดคือมี่จะบอกรู้อยู่แก่ใจเพื่อนๆรู้หมดแหละแต่มีความรู้สึกว่ายังหวังอยู่ว่าจะเป็นคนที่โชคดีสแกมเมอร์เนี่ย เขาก็ลองหมดแหละเขาเขาตอนนี้นะมันระบาดอยู่ทั่วไป มันไม่ได้มีแต่มาหลอกคนไทยมันหลอกทั่วโลกแหละ แต่สาวเอเชียเนี่ยเป็นอ่า อะไรที่ต้องการชีวิตที่ดีอย่างที่มีบอกต้องการชีวิตที่ดีแหละ มันก็เลยมีอ่าถูกถูกถูกตามที่เขาต้องการถูกอ่าเป้าหมายของเขาก็คือคนไทยนี่แหละ หลอกง่ายที่สุด ดังนั้นมี่จะบอกเลยนะว่า การที่คุณน่ะคุยสมมุตินะว่าไปคุยกับสแกมเมอร์แล้วนะ แล้วคุยเขาคุยถามเราขอให้เราโอนเงินเนี่ยเลิกคุยไปเลย ถามมีกี่คนกี่คนมี่ก็บอกเลิกคุยค่ะ เพราะมันไม่ใช่ส่งรูปมาแล้วก็ไม่ใช่ในโปรไฟล์ใน Facebook เนี่ยบอกได้เลยว่าดูไปเลยค่ะว่าในรูปมันมีกี่อัน มันมีกี่รูปในนั้น แล้วก็สมัครมาเมื่อไหร่ พอเขาไม่สำเร็จอ่าหมายถึงไม่ได้ตามเป้าหมายที่เขาคิดไว้เขาก็ลบทิ้งไปสมัครใหม่เออเพื่อนๆรู้ดูง่ายง่ายมากๆ ดังนั้นวันนี้นะมี่ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะว่า การที่เราคุยกับสแกมเมอร์ไปเนี่ยถ้าไม่มั่นใจแล้วก็คิดว่าเขาอะ ถามถึงเรื่องเงินกับเราเลิกคุยนะคะ ส่วนใครที่คุยกับฝรั่งแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า อันนี้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจอย่าเสียเวลา ถ้าเขายึกยักหรือแบบว่าเออไม่อยากจะให้ดูอันนั้นอันนี้แล้วก็หมายความว่าไม่จริงใจคุยนานแล้วเหมือนกับว่าตอบบ้างไม่ตอบบ้างเลิกคุยจะรอทำไมมีอีกหลายคนนะคะ ที่เป็นฝรั่งที่ดีแต่ต้องใช้เวลา อย่ารีบร้อน อย่าไปทำตามที่เขาต้องการ เราต้องทำในสิ่งที่เราต้องการสิ อย่าไปทำตามที่เขาต้องการเนาะดังนั้นวันนี้มี่ก็เลยคิดว่าวันนี้มี่อยากจะมาพูดโหพูดแบบรัวๆมากๆ เพราะอะไรเพราะว่ามันเยอะจริงๆในใน Fan-FB มี่นะแบบเยอะมากแล้วก็ใน YouTube เนี่ยอันเก่านี้เด้งขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นอันเดียวกันหมดเลยเกี่ยวกับว่า หนูตอนนี้หนูกำลังคุยหนูกำลังโดนหลอกหนูจะโดนหลอกไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่า บางคนที่ถามว่ามีไหมที่เข้ามาถามแล้วก็ ไม่ใช่สแกมเมอร์มีค่ะมีแต่มี่บอกว่าให้ใช้ระยะเวลาในการคุยต่อเนื่องต่อไปมันจริงๆเราไม่ต้องรีบร้อนการที่เราจะคุยกับฝรั่งยิ่งนานยิ่งดีสำหรับคนที่ทำ YouTube ก็ฝากแชร์แล้วก็สำหรับคนที่ ดูก็อย่าเชื่ออย่าเชื่อทั้งหมดแล้วก็ใช้เวลาให้มากที่สุดเนาะเช็คให้ดีที่สุดเนาะยังไงก็วันนี้มี่ขอฝากวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบวิดีโอของมี่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ